สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาอ่านคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามภาค 2 ครับเพื่อนๆหลังจากที่ทีมชาติไทย U20 ของเรานะครับสามารถเอาชนะสโมสรทองทินของเวียดนามไปได้นะครับ3-2 เซตซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแอดได้ทำคอมเมนต์ไปแล้วนะครับในภาคแรกแต่ต้องบอกว่าคลิปนั้นมันไม่เพียงพอเพื่อนๆพอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยก็มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เยอะพอสมควรครับสำหรับ U20 ของทีมชาติไทยนะครับซึ่งโอเกอร์ก็จัดให้ครับเป็นคอมเมนต์เวียดนามภาคที่ 2 ครับเพื่อนๆและไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า U20 ของทีมชาติไทยนะครับตอนนี้ก็กำลังทำศึก VTV 9 ของเวียดนามอยู่นะครับและแน่นอนครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ U20 ของทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมทองทินทีมสโมสรอาชีพของเวียดนามที่มีแต่ผู้ใหญ่เน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆไปได้3-2 เซตครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมทองทินนะครับอุดมไปด้วยนักกีฬาของทีมชาติเวียดนามนะครับแล้วก็มีนะครับพี่เหมียววัชริยานวลแจ่มของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับที่ก็เข้าออกทีมชาติไทยอยู่ตลอดเนี่ยเข้าไปช่วยด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน้องๆของเราเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับในการเอาชนะไปได้3-2 เซตนะครับส่วนทีมทองทินเนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆว่าโอ้โหพี่เหมียวไปร่วมทีมเนี่ยบล็อกน้องๆไปหลายลูกเลยนะจังหวะน้องจะเกิดเนี่ยเจอพี่เหมียวบล็อกหมดเลยครับก็ต้องบอกว่าพี่เหมียวก็ทำผลงานส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับวันนี้เกอร์จะมาอ่านคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามภาค2ให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาค่อนข้างจะสนใจ U20 ของทีมชาติไทยพอสมควรนะครับเพราะว่า U20 ของเวียดนามกับทีมชาติไทยเนี่ยมีโปรแกรมที่จะต้องเจอกันในรายการเอเชียนะครับซึ่งคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามภาค 2 จะเป็นอย่างไรวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าประเทศไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีพรสวรรค์และความแข็งแกร่งทางด้านวอลเลย์ทั้งคู่เลยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทย U20 เนี่ยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆฉันหวังว่าเขาจะได้พบกับ PFU นะก็อยากเจอ PFU เหมือนกันล่ะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีแต่ผู้เล่นที่แข็งแกร่งมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆผิดกับทางเวียดนามที่เราเน้นใช้ผู้เล่นต่างชาติที่มีบทบาทมากอาจจะหมายถึงน้องมะเหมี่ยววัชริยานวลแจ่มนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฤดูกาลนี้เป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับถ้วย VTV 9และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเล่นได้ดีมากๆนี่คือผู้เล่น U20 ใช่ไหมพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทย U20 เนี่ยแข็งแกร่งสุดๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยหันมามองทีมชาติไทยพวกเขาเนี่ยมีทัศนคติวิธีการเล่นที่อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาทำได้ดีจริงๆมีวิธีการเล่นที่หลากหลาย และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า U20 ของประเทศไทยเนี่ยพวกเขาเนี่ยจบอันดับที่ 6 ของการชิงแชมป์โลกเพราะฉะนั้นการจะชนะทีมชาติไทยในชุด U20 ไม่ใช่เรื่องง่ายๆพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทีม U20 ของทีมชาติไทยแข็งแกร่งมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือสโมสรอาชีพของพวกเราใช่ไหมพวกเราแพ้ให้กับ U20 ของทีมชาติไทยมองในมุมหนึ่งมันก็น่าเสียดายแต่อีกมุมหนึ่งฉันว่าทีมชาติไทย U20 ชุดนี้พวกเขาก็แข็งแกร่งจริงๆนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 เล่นได้ขนาดนี้ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยไปยังระดับโลกเพราะพวกเขามีนักกีฬาขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้เสมอและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนาม U20 เนี่ยถ้าปะทะกับไทย U20 ฉันคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่ไม่น่าดูชมแน่ๆทีมชาติเวียดนามเนี่ยแต้มน่าจะได้ไม่เยอะเมื่อเจอกับทีมชาติไทยชุดนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาของทีมชาติไทยพวกเขาแข็งแกร่งโดยที่ไม่ต้องไปหาข้อจับผิดเลยพวกเขาเล่นกันได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพี่สาวเล่นยังไงให้แพ้พวกน้องๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ายิ่งเห็นทีมชาติไทยเล่นมากเท่าไหร่พวกเราก็ยิ่งท้อใจมากขึ้นเท่านั้น และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ของประเทศไทยเนี่ยพวกเขาไปไกลกว่า U20 ของเวียดนามทั้งหมดเลยทั้งเทคนิควิธีการเล่นสไตล์การเล่นพวกเขาเหนือกว่าเรา และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลองมาดูกันดีๆเกมนี้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งมากจริงๆนะ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเสียใจคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ของประเทศไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งและมีทีมเวิร์กที่ดีในเวลาเดียวกันจังหวะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าพวกเขาทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ทีมชาติไทยเนี่ยอนาคตเนี่ยต้องขึ้นไปเล่นชุดใหญ่หลายคนอย่างแน่นอนดูจากที่พวกเขาเล่นในวันนี้พวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทีมชาติไทยคือทีมที่แข็งแกร่งไปอีกหลายปีเรื่องนี้ฉันไม่สงสัยเลย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 เล่นกันแบบนี้แล้ว U20 เวียดนามจะสู้ได้หรือไม่หมายถึง U20 ของทีมชาติไทยเล่นกันแบบนี้แล้ว U20 ของเวียดนามจะได้สู้ได้หรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าให้ U20 ของเราเนี่ยเดินตามรอยทีมชาติไทยเถอะฉันคิดว่าทีมชาติไทยเขามาถูกทางมากๆแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทย U20 ทุกคนล้วนแข็งแกร่งเกมรับพวกเขายอดเยี่ยมนี่คือจุดเด่นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิ่งที่พวกเราต้องทำตามทีมชาติไทยนั่นก็คือการโจมตีที่หนักหน่วงและการเล่นเกมรับที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยสู้ทีมชาติไทย U20 ยังไม่ได้เลยฉันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในมุมมองของเขานะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่พูดยากนะทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันอยากเห็น PFU ของญี่ปุ่นเจอกับ U20 ของทีมชาติไทยจังเลยแอดก็อยากดูเหมือนกันครับเพื่อนๆคืออยากจะรู้ว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยพอไปเจอสโมสรจากญี่ปุ่นที่แข็งแกร่งมากๆแล้วเราจะสู้ได้ประมาณไหนนะครับก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่ก็อยากดูเพื่อนๆอยากดูมากๆเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรดีรู้แค่ว่า U20 ของไทยแข็งแกร่งกว่า U20 ของเราคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลิเบโร่ของไทยเหนียวมากคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเรามีนักกีฬาทีมชาติตั้งหลายคนแต่เราแพ้ U20 นี่แหละคือฝันอีกไกลที่เราจะชนะทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยแต่ละคนเนี่ยตีได้รุนแรงมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันไม่แปลกใจเลยที่ทีมชาติไทยเนี่ยอยู่ในระดับโลกพวกเขาทำผลงานได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเรื่องความเป็นหัวใจนักสู้เนี่ยมันอยู่ในจิตวิญญาณของทีมชาติไทยทุกชุดจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่อยากจะนึกคิดเลยว่าถ้า U20 เวียดนามมาเจอ U20 ไทยมันจะเป็นอย่างไรและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยตระหนักถึงการฝึกซ้อมเยาวชนที่ยอดเยี่ยมมีศักยภาพมากมายย้อนกลับไปดูของพวกเราเนี่ยฉันคิดว่าในเรื่องเยาวชนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตามทีมชาติไทยได้ทันพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งจริงๆพวกเขาไม่ว่าจะรุ่นไหนพวกเขาก็มีความแข็งแกร่ง และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า U20 ของทีมชาติไทยเนี่ยเล่นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามภาค 2 ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งเนื้อหาใจความเนี่ยพวกเขาก็มองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเกมรับดีเกมรุกดีนะครับแล้วเขาก็มองว่านักกีฬาของไทยเนี่ยก็มีพรสวรรค์นะเหมือนนักกีฬาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอ๊กมองว่าเด็กชุดนี้นะครับการยืนเกมรับดีมากๆนะครับเราเหนียวมากๆเพื่อนๆสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือน้องๆเล่นกันเหนียวมากๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือการผสมผสานครับระหว่างการเล่นไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายบอลเร็วอะไรแบบนี้เป็นสไตล์ตามทีมชาติไทยอยู่แล้วบวกกับความเหนียวการยืนตำแหน่งที่ดีของนักกีฬาชุดนี้อีกโอ๊กบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆครับโอ๊กเชื่อว่าในอนาคตนะครับน้องๆ U20 ชุดนี้หลายๆคนจะขึ้นไป support พี่ๆในชุดใหญ่ได้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยน้องๆหลายคนเนี่ยขึ้นไปช่วยทันนะเพราะว่าตอนนี้อย่างบุ๋มบิ๋ม25อะไรอย่างเงี้ยบีม25 26คืออะไรแถวๆเนี้ยน้องๆนะครับถ้าถัดไปอีกสัก 2-3 ปีน้องๆรุ่นนี้ก็อาจจะประมาณ21 22นั่นหมายความว่าจะขึ้นไปช่วยพี่ๆไปขึ้นไปช่วยบุ๋มบิ๋มจะขึ้นไปช่วยน้องบีมไปช่วยน้อง2ได้แล้วนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นอีก 2-3 ปีครับเราเห็นแน่ๆนะนักกีฬาชุดนี้หลายๆคนขึ้นไปช่วยรุ่นพี่ในอนาคตอย่างแน่นอนครับจากที่เราเห็นก็น้องเฟิร์นก็ไปแล้วเนาะในซีเกมแต่โอ๊กเชื่อว่าในอนาคตครับมีอีกหลายๆคนแน่นอนที่จะขึ้นไปช่วยพี่ๆในทีมชาติชุดใหญ่นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรครับกับเด็กชุดนี้ซึ่งโอ๊กบอกได้เลยว่า ของแท้เพื่อนๆโอ้โหเล่นดีมากๆนะครับแต่ละคนนะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์นะครับที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆภาค2นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันครับทีมชาติไทยของเราเจอกับบินดินทีมของบิสทูเยนนะครับ5 โมงเย็นนะครับแข่งขันกันแน่นอนแต่ดูไปและแปลเบลเกอร์เนี่ยจะเข้ารายการสักประมาณ 4 โมงครึ่งเรามาพูดคุยกันก่อนนะครับแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ